พระปางป่าเลไลที่ขาดช้างและลิง และความงดงามของศิลปกรรมแบบจีน มณฑปครอบรอยพระพุทธบาท สวัสดีครับ คลิปนี้ทางช่อง Usuper.channels เราก็ยังคงอยู่ที่วัดไทรอารีรักษ์นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมศิลปกรรม แล้วก็จิตรกรรม ผสมผสานแบบจีน และแบบพูดวิถีไทยนะครับ ในวิหารวัดไทรอารีรักษ์นะครับ โดยได้รับความเมตตาจากหลวงพี่นะครับ ที่บรรยายในอุโบสถได้มาบรรยายที่วิหารให้ฟังอีกครั้งนะครับ ตามไปรับฟังด้วยกันนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นภายในวิหาร จริงๆเป็นเคยเป็นพระอุโบสถมาก่อนหรือเปล่าพี่
เป็นวิหารเลยครับ
เป็นวิหารตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหมครับ
เป็นวิหารเลยครับ
ซึ่งถ้าคนทั่วไปรู้จักวัดไทรอารีรักษ์ก็คือวิหารหลังนี้ครับ ก็จะมีเก๋งจีนอย่างที่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมอาราธนาหลวงพี่ช่วยเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับเก๋งจีน แล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับจิตรกรรมที่ที่อยู่ที่นี่นะครับ ให้ให้ทุกคนได้ฟังกัน
เก๋งจีนที่ทุกคนมักจะรู้จักว่าวัดไทรต้องนึกถึงของเก๋งจีนก่อนเป็นอันดับแรก
ใช่ครับ
เพราะว่าเป็นจุดขายเรียกเรียกว่าเป็นจุดขายได้เลย
ครับ
เพราะว่าจะเผยแพร่มากที่สุด เก๋งจีนมาจากไหนสร้างมายังไง
อืม อืม
ก็คือเก๋งจีนเนี่ย ตามประวัติก็คือมีชาวบ้าน
ครับ
ที่เป็นคนจีน
ครับ
อพยพมา ก็คนจีนจะนับถือพระเทพ
อ่ะลัทธิเต๋าลัทธินะฮะ
อ่าใช่ก็มีพระบ้างพระแม่กวนอิมมีอะไรเงี้ย
ครับ
ก็จะมี เมื่อเขามาอพยพมาที่โพธารามแล้ว ก็ต้องหาสิ่งยึดเหนี่ยว
อืม
ก็มาที่นี่ก็เห็นว่ามีหลวงพ่อหลวงพ่อใหญ่มีรอยพระพระพุทธบาทอยู่ ก็มาบนบานมาขอพร
อืม
เมื่อได้สิ่งที่
สมความ
ปรารถนาแล้วก็นำมาสร้างเป็นอนุสรณ์เป็นเรียกว่าเป็น
เก๋งจีนขึ้นมา
อ่าเป็นพุทธบูชา
อ่าครับ
กับรอยพระพุทธบาท
อืม
รอยพระพุทธบาทส่วนใหญ่แล้วที่เราเห็นกันทั่วไปก็จะเป็นมณฑป
อ่าใช่ครับ
ที่เป็นลายไทย
ครอบอืม
เป็นมณฑปที่เป็นย่อมุมไม้สิบสอง
อ่าใช่ครับ
ประมาณนี้แต่ที่นี่เป็นเก๋งจีน
อืม ถือว่าเป็นเป็นเอ่อศิลปกรรมที่แปลกตาสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ
ใช่ เก๋งจีนเนี่ย ประวัติแล้วก็คือน่าจะสร้างในรัชสมัยของรัชกาลที่สอง
โอ้โหย้อนไปเมื่อสองร้อยกว่าปีที่แล้ว
ถามว่าทำไมถึงทำไมทำไมถึงยอดทำไมต้องเป็นรัชกาลที่สองเพราะรัชกาลที่สอง ยุคนั้นเนี่ย เป็นยุคทองของวรรณกรรม
อืมใช่ครับ จะเห็นว่ามีวรรณกรรมเยอะแยะมาก
ใช่ยุคทองเป็นเป็นยุคทองวรรณกรรมเลยเพราะว่าสุนทรภู่ก็โด่งดังในยุคนี้
อืม
เช่นได้ว่าภาพที่อยู่บนเก๋งจีนเนี่ยเป็นภาพของสามก๊ก
อืม
อ่าเป็นภาพสามก๊กที่เป็นภาพดั้งเดิมไม่ได้มีการแต่งเขียนเพิ่มเติมหรืออะไร เป็นภาพดั้งเดิม <coughs> อ่าตัวเก๋งจีนเนี่ย <coughs> ก็คือเป็นสมัยของรัชกาลที่สองที่ที่สร้างขึ้นมา แต่ว่าแต่ว่าเป็นไม่ใช่รอสองมาสร้างแต่เป็นชาวบ้านที่เป็นคนจีนมาสร้าง
ยุคสมัยคือในสมัยรัชกาลที่สอง
อ่าเป็นยุคสมัยของใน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 รัชสมัยของรัชกาลที่สองที่คนจีนอพยพเข้ามา
อืมครับ
<coughs> เพราะว่ารัชกาลที่สองท่านก็มีเชื้อมี เชื้อสาย
ครับ
มาทางจีนเหมือนกันเพราะช่วงนั้นอีกอย่างช่วงนั้นก็คือ
จริงๆคน
ไทยทำการค้ากับจีนมากขึ้นในยุคนั้น
จีน อืมครับ อื
<coughs> แล้วถามว่าทำไมต้องเป็นเก๋งจีน
ม
ก็เพราะว่าคนจีนมาสร้าง
อืมครับ
สร้างเพื่อเป็นพุทธบูชา
ครับ
ให้เป็นให้รู้ว่าที่นี่มีคนจีนมาทำ
มาอยู่อาศัยอยู่
มาอยู่อาศัยแล้วก็มาทำนุบำรุงไว้ เพราะรอยพระพุทธบาทนี้ไม่ได้อยู่บนฐาน จะสังเกตว่าจะวางอยู่ จะอยู่บนพื้นซะด้วยซ้ำไป ไม่ไม่ได้อยู่บนฐาน
อ๋อ ใช่ครับวางบนพื้นเลยครับถ้าเรามอง
ใช่
อ๋อนี่ครับ อืม
รอยพระพุทธบาทนี้เนี่ย <coughs> เป็นรอยดั้งเดิมซึ่งกรมศิลปากรมา บูรณะมาอนุรักษ์ไว้ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยก็จะมี ลัก ที่พอกทับไว้ แล้วก็ทองที่ปิดทับไว้จนไม่เห็นสามารถเห็นลายลวดลายได้
อืม อืมครับ
ซึ่งก็ได้กรมศิลปากรมา อนุรักษ์ไว้ จนสามารถเห็นลวดลายที่เป็นลาย
ดังมากเลย
ดั้งเดิมของรอยพระพุทธบาทได้
อ๋อครับ
ทางการอนุรักษ์ก็คือ การเจาะพื้นลงไป ให้ให้มีช่องทางระบายของ ความชื้นใช่ใช่
ความชื้น ไม่สึกหรอ
ใช่แล้วก็จะมีการ ห้าม ห้ามไม่ให้มีการปิดทอง
ทับอีก
ทับอีกแล้วเพราะว่า ถ้าเกิดทับอีกก็ต้องมาแก้กันใหม่
หรืออีก
<laughs> มันรื้อกันใหม่ <coughs> ฉะนั้นเนี่ยอนาคตข้างหน้าก็คืออาจจะมีรอยพระพุทธบาทจำลอง
ให้ญาติโยมมาปิดทอง
ที่มาปิดทองได้
อ๋อครับ
แต่ถ้าเกิดจะมากราบขอพรจริงๆก็มาที่องค์นี้
อืม อ๋อครับ
ซึ่งเป็นดั้งเดิม
อืม อืมสวยมากเลยนะครับ ครับงั้นเดี๋ยวหลวงพี่รบกวน อาราธนาหลวงพี่เล่าประวัติเกี่ยวกับเก๋งจีนต่อครับ
ส่วนเก๋งจีนเนี่ยจะเห็นได้ว่าดั้งเดิมแล้วเนี่ย ไม่มีหลังคานะโยม หลังคาตรงเนี้ยชั้นสองเนี่ยไม่มี
อ๋อ
ก็คือจะเป็นพื้นขึ้นไปเลย
อ๋อจากพื้นจากพื้นไล่ขึ้นไปเลย
จะ จากจากพื้นนี้ขึ้นไปเลยจะมีหลังคาแค่ยอดอย่างเดียว
อ๋อที่เห็นเขาโค้งก็คือว่าเป็นเป็นแท่งสี่เหลี่ยมขึ้นไปเลยแล้วก็เป็นฐานเหมือนกับวางอยู่บนเก๋งจีนวางอยู่บนเสาข้างบนเฉยๆ
อ่าใช่ขึ้นไปเลยใช่ อ่า ใช่ อันนี้คือสร้างขึ้นมาเพิ่มเติมไอ้ตัวเนี้ยสร้างขึ้นมาเพิ่มเติม
ใช่ อ๋อชายชายคาที่เป็นสีแดงๆเนี่ยนะครับ
อ่ามาเพิ่มเติมแต่ก็เพิ่มเติมที่นานแล้วนะ
อืม
<coughs> เพิ่มเติมที่นานแล้ว
คือน่าจะนานนะครับดูจากเสาไม้เห็นเห็นความผุกร่อนของเสาไม้ก็น่าน่าจะเห็นว่านาน
อ่าเพื่อให้รู้ว่าเป็น เป็นนี่
อันนี้มันเป็นสถาปัตยกรรมของทางมอญหรือเปล่าครับ
ส่วน อะไรเอ่ยพระ
หมาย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 ถึงว่าไอ้ตรง
หรือ
หลังคาที่ยื่นออกมาเนี่ยครับ
อ่าใช่เป็นทางของมอญ
มาเสริมเพื่อให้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 ทาง
มาเสริมใช่
คนทั่วไปได้รับรู้ด้วยว่า บนบริเวณถิ่นฐานเดียวกันนี้ก็มีชนชาติพันธุ์หลายชาติพันธุ์อยู่รวมกัน
ก็โยมลองคิดดูว่าเก๋งจีน อยู่ในวิหารที่เป็นทรงล้านนา
ใช่ฮะผมดูจากข้างนอกก็คือ
แต่อยู่ในวัดมอญ ซึ่งซึ่งมันไม่น่าจะเป็น
ซึ่งคนลาวสร้างโอ้โห
ใช่ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้มันไม่น่ามันมันไม่น่าจะลงตัวกันได้เพราะว่า
อืม
หนึ่ง อ่าวิหารตัววิหารที่เป็นของจีน
ครับ
โดดเด่นอยู่แล้วก็คือหลังคาที่เป็นทรงลักษณะของจีน
อืม
วิหารที่เป็นทรงของล้านนาของลาว โดดเด่นอยู่แล้วด้วยโครงสร้างศิลปะใช่
สถาปัตยกรรม ลาว
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ในวัดที่เป็นวัดมอญ
อืม
แล้วโยมไม่ คือเมื่อเข้ามาแล้วถามว่ามันขัดตาไหมมันมองมันมันขัดมันขัดกันไหม ไม่ขัดไม่เลยจะมองว่าเป็น
เป็น
ลงตัวกันมาก
เป็นการกลมกลืนของศิลปกรรม
ใช่ เป็นการกลมกลืนกันมากโดยที่มันไม่ขัดเลยว่าเอ้ยเก๋งจีนอยู่ใน อยู่ในนี้มันมันเป็นไปได้ยังไง
อ่าฮะ
ส่วนใหญ่ก็คือ เมื่อเข้ามาแล้วจะเห็นได้ว่ามันสวย แล้วก็ ดูไม่เหมือนกับคือมันแปลกตา
ใช่ครับ
แค่แปลกตาแต่ไม่ขัดตาเพราะว่ามันลงตัวกันได้อย่างเหลือเชื่อ
อ่าผมก็ มันมันเป็นอะไรที่ ที่เข้ากันได้แบบ
อ่า
ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้
เพราะว่าอย่างอย่างที่บอกไปที่แรกก็คือ รอยพระพุทธบาทส่วนใหญ่น่าจะเป็นมณฑป
ใช่ครับต้องเป็นมณฑปครอบ
ใช่ต้องเป็นมณฑปครอบ
หรือไม่ก็เปลือยเลย
หรืออ่าใช่หรือไม่ก็เปลือยที่มีฐานขึ้นมา
ครับเป็นฐานไว้
แต่ ที่นี่เป็นเก๋งจีน
อืม
ซึ่งไม่เหมือนที่อื่น ที่ไม่เหมือนที่อื่นก็เพราะก็เพราะเพราะว่าตรงนี้เป็นเก๋งจีน ที่เป็นจีนแท้ๆถ้าเกิดว่าเป็นช่างช่างไทยทำก็คงจะไม่ได้
อืม อ่ะฮะ ไม่ได้รูปแบบ
ลวดลายหรือว่ารูปแบบที่อ่าใช่
ลวดลายอ่าลวดลายดอกไม้รูปลาย
ใช่ใช่
เอ่อคน
ภาพของภาพของ
ที่แต่งชุด
ใช่ชุดการแต่งตัวการแสดงท่าทางที่การหน้าตา
แม้กระทั่งดอกโบตันข้างบนใช่ไหม
ใช่ ซึ่งเป็นคนจีนที่เป็นคนจีนแท้ๆมาทำ
อืม สวยจริงๆแปลกตาเป็นบุญตาอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นช่วงที่เออ ผมไม่แน่ใจ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดเรื่องสามก๊ก
<laughs> เหมือนเหมือนกัน
<laughs>
แต่ว่า เอ่อเขาว่า มันมีเหรียญด้านหน้า เหรียญหนึ่งเนี่ยที่เคยช่วงนั้นตอนที่กรมศิลป์เข้ามาอนุรักษ์เนี่ย
ครับ
เคยมีผู้รู้ท่านหนึ่ง
อืม
มาให้ความรู้ไว้ว่าเหรียญที่ถือเนี่ย เป็นเหรียญที่บอกปีของเวียดนาม
อ้าวมีศิลปะยวนมาผสมอยู่ในนี้อีกเหรอครับ
เห็นไหมเหรียญที่ถือ
<laughs> เห็นเห็นครับ
อ่า
เห็นมีชายถือ
เป็นเหรียญที่เป็นบอกปีพศของเวียดนามเป็นเหรียญเวียดนาม ไม่ใช่เหรียญของจีน
อ้าวกลายเป็นศิลปะเวียดนามมาแอบอยู่ในนี้อีก
เคยเคยเคยมีผู้รู้ท่านหนึ่งที่ท่านเป็นเกี่ยวกับ
อ่าเป็น
อาอาจารย์เกี่ยวกับที่ที่รู้จักกับทางกรมศิลปากรเนี่ยท่านมาชมพอดี
อาจารย์ อืม
ท่านก็ ขึ้นไปถ่ายภาพมาแล้วก็มา
มาส่องดู
อ่านมาดูปรากฏว่า
ภาษาที่เขียนเป็นภาษาเวียดนาม
เป็นของเวียดนาม
อืมสวยงามมากเลยนะครับแล้วก็แปลกหูแปลกตา แล้วใน วิหารนี้เอ่อมีพระประธานซึ่งเป็น หินทรายแดงอย่างที่หลวงพี่
ใช่ครับ
พูดให้ฟังตอนที่ชมโบสถ์ใช่ไหมครับ
อ่า ใช่เหมือนกัน
อืม
ลง จะเห็นได้ว่าพระประธานเนี่ย
โอ้
พระพักตร์จะลักษณะเดียวกับในโบสถ์เลย
อืม
พระพักตร์พระโอษฐ์เม็ดพระศกต่างๆ
อืม
จะแบบเดียวกันในโบสถ์เลย ก็คือในโบสถ์ก็จะเป็นพระพักตร์แบบนี้
อืม
อ่า ทีนี้
ได้ใกล้ชิดครับ
โยมตัดออกไปได้เลยส่วนอื่นเห็นเฉพาะส่วนนี้
ครับ
โยมคิดว่าเป็นพระปางอะไร
จริงๆถ้าผมมองเหมือนปางป่าเลไล
ใช่เหมือนเป็นปางปาเลไลแต่
แต่แต่ไม่มีช้างช้างกับลิงไม่มีผมงงตรงที่ผมมาเห็นลิงอยู่ตรงนี้นี่น่าจะมาใหม่
ช้างกับลิงไม่มี มาใหม่ใช่มาใหม่ ถ้าเป็นของเดิม ของเดิมที่มาพร้อมกับพระพุทธรูปกับหลวงพ่อองค์พระประธาน
ครับ
น่าจะเป็นลักษณะแบบเดียวกัน กับพระประธาน
หินทรายแดง
ใช่สี รูปแบบภาพตัวตัวตัวปฏิกรรมต่างๆน่าจะเป็นคล้ายๆกัน
อืม อืม
แต่ ลิงกับช้างที่มาเนี่ยคือเป็นแบบใหม่
อืม
แต่หลวงพ่อเนี่ย คือโดดเด่นก็คือมีแค่องค์เดียว
อืม
ถ้าถามว่าถ้าเกิดมีช้างด้วยก็ต้องมีฐานหรือมี
ใช่
รูปแบบ
ใช่ครับ
มีมีอ้างอิงว่ามีช้างมีลิงอยู่ตรงนี้
แล้วพุทธรูปที่อยู่รอบข้างเนี่ยเหรอครับที่มีปางมารวิชัย
นะฮะ
กับปาง
เขาเรียกว่าเป็นพระพระล้อมพระลายเป็นเป็นลักษณะศิลปะของแบบมอญแบบพม่าอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เป็นพระล้อม
เพราะผมดูพระพักตร์จะแปลกตาสำหรับผม
ใช่ อ่ะทีนี้ที่บอกว่าหลวงพ่อพระประธานในในวิหารเนี่ย หลังของท่านจะติดกับผนังโยมสังเกตดู
อ๋อ
อ่าที่บอกว่าที่บอกว่ามีอยู่ออกมาช่วงหลังจริงๆไม่ใช่ ออกมาถึงช่วงหัวเลยช่วงเสียนนั้นเลยเห็นไหมหน่อยหนึ่งเท่านั้นเองตรงเม็ดอ่าหน่อยหนึ่งนั่นเองไม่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 ใช่ช่วงหลังตรงนู้นเลย
อืม ตั้งแต่พระเศียรลงมา
อ่าตั้งแต่พระเศียรลงมาเลย
ติดกับ
ติดกับผนังเลย
อืม
ซึ่งเวลาห่มผ้าไม่สามารถห่มได้
อ๋อ
ห่มทั้งองค์ไม่สามารถทำได้ฉะนั้นทำยังไง ก็ต้องพาดแค่ครึ่งองค์
อ๋อครับ
ทีนี้ถามว่าแล้วทำไมถึงรู้ว่าเป็นหินศิลาแรงแล้วหักได้ยังไง
อืม
อาตมาเป็นคนทำเอง
<laughs> โอ้หลวงพี่
อาตมาเป็นคนทำเองคือตอนนั้นเนี่ยรับหน้าที่มาห่มผ้าให้หลวงพ่อ
ครับ
แล้วด้วยความที่ว่าหลวงพ่อ หลังท่านติดกับผนัง ซึ่งไม่สามารถจะห่มทั้งองค์ได้
อืม อ่ะครับ
ทำอย่างไรก็ต้องเอาผ้าเอาหิน ที่เป็นหินหินอ่อน มาทับ มาทับผ้าไว้เพื่อไม่ให้ผ้ามันร่วง
ผ้า เพื่อไม่ให้ผ้ามันหลุดอ๋อ
ทีนี้การที่จะบิดตอนนั้นก็ด้วยความประมาทบิดหิน
อืม ไปโดน
ไม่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 ดูไปโดนติ่งติ่งพระกัน
อ๋อ
ซีกนี้จะเห็นว่าติ่งพระกันกับองค์พระจะสี
จะ ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ผมกำลังจะว่า
จะใหม่เก่าไม่เหมือนกัน
แล้วมันแลดูมันจะแปลกๆกว่าอีกฝั่ง
ที่ ใช่จะเป็นออกออกใหม่ก็คือทำใหม่ทำขึ้นมาใหม่
อืม
คือพอก
พอกขึ้นมาใหม่
พอกเอาเอาพอกอ่าของเดิมเข้าไป
แต่แต่ที่พระโอษฐ์ก็เริ่มแตกแล้วนะครับหลวงพี่
ใช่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 
เริ่มเริ่มจะแตกให้เห็นภายในละ
พอพอแตกแล้วเนี่ยหักลงมา ถึงได้รู้ว่าเป็นสีชมพู
ก็คือปูนที่หักลงมาก็คือแค่เนื้อปูนที่พอกอยู่
อ่า ใช่เนื้อเนื้อด้านในเป็นสีชมพูใช่
ภายใต้ศิลาแรง อ๋อ
ถึงได้รู้ว่าอ๋อไม่ใช่ปูนทั้งองค์
อืม
เป็นสีเป็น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 อ่าหินสีชมพูเป็นศิลาแรง
ครับ อืม
ซึ่ง อ่าด้วยความที่ว่ากลัว กลัวเพราะว่า หลวงพ่อองค์นี้มีความศักดิ์สิทธิ์มีประวัติ
ศักดิ์สิทธิ์ มีพระนามไหมครับ
หลวงอ่าเรียกกันว่าหลวงพ่อใหญ่
อ๋อ
ที่พระหัตถ์ด้านนี้
ครับ
เคยมีสามเณรรูปหนึ่ง ก็ ด้วยความที่ว่าซุกซน
ซุกซน
ก็ฉันน้ำมะพร้าวหมดก็เหลือแต่ลูกมะพร้าว ก็บอกอ้าวหลวงพ่อ
เอาลูกมะพร้าวมาวาง
ฉันเนื้อ ด้วยความที่วางตอนนั้นอะแรงเด็กด้วยความไม่กะไม่เป็นก็อาจจะวางปุ๊บลงไปแล้วทำให้พระหัตถ์หัก ก็เป็นเหตุให้มือของเณรรูปนั้นน่ะมือแปรมือเสียไปเลย
อืม โอ้
ข้างเดียวกับ พระหัตถ์ของท่านข้างเดียวกันเลย
อืม
อาอาตมาด้วยความที่ว่ามีประวัติแบบนี้ก็เกรงกลัว
ครับ อืม
ก็เลยไปก็เลยไปกราบเรียนอดีตเจ้าวาด
อ๋อ
ท่านก็บอกว่าหลวงก็ไปไปไปสารภาพผิดกับหลวงพ่อว่าหลวงพ่อครับ ผมได้ทำพลาดไปแล้ว คือผมทำติ่งพระอ่าพระพระกันท่านหัก
อืม
ในหลวงพ่อในวิหารเนี่ยผมจะไปห่มผ้าแต่ผมไม่ตั้งใจไม่ได้เจตนา แต่ผมแค่จะห่มผ้าให้ท่านแต่ดันไปทำติ่งพระกันท่านหัก
อ่าฮะ
ทำจะจะเป็นอะไรไหมจะบาปไหมจะอะไรไหม
อืม
หลวงพ่อท่านก็เลยเมตตาบอกว่าไม่เป็นไรเราไม่ตั้งใจ ถ้าเรามาบูรณะซ่อมแซมให้เหมือนเดิมก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว
ครับ
ก็เลยเป็นเหตุทำให้ติ่งพระกันนี้
ไม่เหมือนกับฝั่ง
ไม่เหมือนกับข้างนี้
อืมแต่ข้างนี้ก็เริ่มมีรอยร้าวแล้วเหมือนกันนะหลวงพี่
อ่า ใช่ใช่ติ่งพระกันจะ จะเอ่อจะแตกได้ง่ายกว่าเพราะอ่อน
อืม
จะอ่อนกว่าอายมมาสังเกต ที่ตรงตรงนี้ตรงประชานุนี่มีเริ่มเริ่มมีรอยร้าวเห็นไหม
อ่าใช่ใช่ผมก็เห็นผมกำลังจะบอกพี่นี่นี่ก็เริ่มร้าวแล้ว
อ่า เสียงเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
คือตรงนี้หมายความว่าทำไม
ปูเริ่มจะออกแล้ว
เพราะว่าตรงนี้บาง
อืม
ตรงติ่งพระกันก็เหมือนกันบางมาก
อืม
จะไม่เหมือนกัน
อืมอืม
อ่าตรงนี้จะ อ่าก็คือเริ่มบางแล้ว
อ๋อมัน เหมือนปูนมันมันมันจะเริ่มร่อนออกจากจาก
ใช่ใช่เพราะว่า เนื้อด้านในของขององค์หลวงพ่อเนี่ยเป็นหินศิลาแรง
ที่ อืม
มันเริ่มที่จะก่อนเริ่มเป็นฝุ่นแล้ว
อืม
อ่า ดีที่ยังมีปูนเนี่ยหุ้มไว้
อ๋อ
ไม่ฉะนั้นก็คงจะไม่ได้เห็นกันแบบนี้แล้ว
อืมก็อาจจะมีมีสภาพที่ทรุดโทรมลงไป
ใช่ใช่
แต่ก็อาจจะทรงยังยังทรงอยู่บนบนรากฐานแบบบนเขาโครงเดิม
อ่าเดิม
แต่ว่าอาจจะไม่เห็นที่ชัดเจนแบบขนาดนี้
<laughs> ใช่
อ๋อ
อันนี้คือคือยังยังคงไว้อยู่แต่อีกจะนานอีกนานแค่ไหนไม่ทราบเพราะว่าถ้าเกิดปูนมันเริ่ม
อืม อันนี้อันนี้ทางกรมศิลปากรได้เข้ามาดูไหมครับไอ้เรื่อง
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาดูแล้วแต่ว่า
อืม
อ่าตัวองค์พระยังไม่ได้เข้ามา
เนี่ยครับ
เริ่มเริ่มมาทำมาทำแค่ตัววิหารตัวเก๋งจีน
นี่ครับช้างที่มาใหม่ <coughs> น้องช้างที่มาใหม่กับน้องลิงที่มาใหม่
ส่วนตัวผนังด้านด้านเนี้ยที่ติดตรงเนี้ย
อืม
หลวงพ่ออดีตเจ้าวาดท่านเคยท่านเคยท่านเคยจะปรารภว่ากรมศิลป์ครับกรมศิลป์รัฐบากรท่านเคยมาสำรวจ พบว่าเป็น
อืม
อิฐก้อนใหญ่
สมัยอยุธยา
ในสมัยอยุธยา
อ๋อ เป็นลักษณะอิฐ มอญเอ้ยอิฐแดงก้อนใหญ่
ใช่
ไซส์ขนาด เอาใหญ่กว่าอิฐมอญ
อ่าใช่
ทั่วไปที่เราใช้อยู่ปัจจุบัน
อ่าแล้วก็ประวัติความเป็นมาของวิหารหลังนี้ก็คือแต่เดิม
อ๋อ
มีแค่องค์พระประธานกับรอยพระพุทธบาทเท่านั้น
อืมอยู่คู่กัน
อยู่กลางแจ้ง
อ๋อแล้วมาสร้างวิหารครอบ
แล้วสร้างวิหารครอบ
อืม
แล้วก็เก๋งจีนครอบอีกที
อืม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 
แต่เดิมพื้นตรงนี้เป็นพื้นไม่ใช่หินอ่อนเป็นพื้นดิน
อ๋ออยู่บนดินเลยด้วย
ใช่เป็นเป็นพื้นดินที่สมัยก่อนเนี่ยก็จะมีเอาเอาศพพระ
อื ม อืม
หรือศพเพราะสมัยก่อนเนี่ยศพจะไม่มีที่เก็บจะไม่มีที่ไว้
ครับ อ่าฮะโอ้ด้าน
ศาลาที่ใช้บำเพ็ญกุศลก็จะน้อย ก็จะมาเก็บที่นี่ไว้ก่อน
ด้าน ด้านบนถ้าเพื่อนๆสังเกตจะเห็นมีพระพุทธรูป
สาเหตุที่พระนำพระพุทธรูปมาไว้ด้านบน
เป็น อืม
มีสองใน
ครับ
หนึ่งก็คือการขโมย
ถูกครับดีเลยครับ
สองก็คือเยอะมากจนไม่มีที่เก็บ
พระพุทธรูปนี่เป็นพระพุทธรูปเก่าหรือร่วมปนๆกันครับ
ปนปนกันครับปนปนกันถามว่าทำไมถึงไม่มีที่เก็บเพราะ
พุทธศาสนิกชน <laughs> นำมา
ด้วยธรรมเนียมของชาวมอญเมื่อเวลามีการ
ต้องสร้างพระ ศพ
ศพก็จะสร้างพระพุทธรูปหนึ่งองค์
จะต้องสร้างพระ อ่าใช่ใช่ใช่ผมเคยศึกษาอยู่ครับ
ทีนี้โยมลองคิดดูว่าศพ
<laughs> มันผ่านมากี่ปี
วัดไทรนี่สองร้อยกว่าปีแล้ว
มันผ่านมาเท่าไหร่แล้ว
ผ่านมาเท่าไหร่แล้วเยอะมาก
อืม
จนต้องนำไปเก็บไว้ด้านบน
ครับ
หนึ่งการขโมยสองไม่มีที่ไว้แล้ว
อืม อืมเยอะมากครับเยอะ
เยอะมาก
อันนี้น่าจะเป็นพุทธเจ้าในอดีตใช่ไหมครับ
อ่าใช่
ภาพวาดพุทธเจ้าในอดีตสองสอง สี่พระองค์ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบันและอนาคต
อืม อืมอืม ก็ต้องกราบนมัสการ หลวงพี่ที่ช่วยเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับ วิหารแล้วก็เก๋งจีนที่เป็นศิลปะ ร่วมสมัยกันระหว่างไทยมอญลาว
เสริมนิดนึงก็คือ
ยวน
ตัววิหารเนี่ยจะเปิดให้เข้ามานมัสการปิดทอง มีอยู่ด้วยกันสองช่วง
ครับ
ก็คือช่วงลอยกระทงกับสงกรานต์
อ๋อครับ
แล้วนอกนั้นก็คือโยมมาก็คือจะมาขออนุญาต
เป็นเคส
เป็นครั้งคราวไปเป็นเป็นเป็นเคสๆไปใช่
เป็นเคสเคสเคสไปอ่า
คือไม่ไม่ได้เปิดแบบสมัยก่อนสมัยก่อนเปิดเปิดให้โยมเข้าได้เลย
อืม
จนมีการ พระหาย
มีคนมีมี คนจิตอกุศลมาขโมย
อ่าหายเคยลงหนังสือพิมพ์ด้วย
อ่า อืม
หายแล้วก็ นำกลับมาคืน
เพราะโดน
ที่ ด้านนอกวัด
อืม
เพราะว่า เล่าว่ามีคนไปตามทวงคืนมา
คือต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนนะครับเป็นเรื่องเรื่องความศรัทธาซึ่ง ข้อพิสูจน์พวกนี้ เราไม่สามารถพิสูจน์เป็นลายลักษณ์อักษรได้
ใช่ใช่
มันเป็นประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตของแต่ละท่าน ขอไม่อยากให้เพื่อนๆที่ได้ดูคลิปตั้งอยู่บนความประมาทแล้วก็ คิดไม่ดีกับโบราณสถานที่เราไปท่องเที่ยวหรือเราได้เข้าไปกราบไหว้
ใช่ก็คือ
อยากให้ช่วยกันอนุรักษ์กันไว้นะครับ
อ่าโบอ่าโบราณสถานต่างๆก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นสมบัติของชาติที่
ใช่ครับ เป็นสมบัติร่วมกันของทุกคน
ควรที่จะให้ลูกหลานได้ดู
ได้เห็นด้วย
อ่าใช่แล้วก็อ่ายังคงอนุรักษ์เหมือนเดิมยังยังอยู่เหมือนเดิม
ครับ
ไม่ได้อ่าสูญหายไปไหน
สูญหาย ครับ
อ่า
ครับ
ยังได้เห็นกันทั่วทั่ว
ครับ คลิปนี้ก็ได้รับความเมตตาจากหลวงพี่นะครับ ได้เล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับสำหรับคลิปย้อนรอยโบราณเยือนถิ่นฐานชาวมอญที่วิหารวัดไทรอารีรักษ์ของทางช่อง Usuper.channels เราคงมีประมาณนี้นะครับ ก็ได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้าองค์เดิมนะครับ ที่มาบรรยายให้เราฟังอีกนะครับ ขอฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปเยี่ยมชมถิ่นฐานต่างๆอีกนะครับสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ